เป็นอย่างนี้แมวนะ เป็นอย่างนี้แมว
ลูกอะไรมา กินทุเรียน
อร่อยมังคุดอร่อย
เขากินทุเรียนเยอะเลยทุเรียนเยอะเพื่อนร้านร้านทุเรียน
นี่
ที่ใต้โลอะไรที่ใต้
ที่ไม่ที่ได้ที่ได้เขาขายเป็นในนี่ครับ
ขายเป็นลูกเป็น
เขาเรียกเขาเรียกเป็นไม้อ่ะเขาเรียกอะไรมังคุดอะไร
มังคุดคัด
เฮ้ยอร่อยอ่ะมังคุดอ่ะนี่เปลือกบางเปลือกบาง
อ่ามังคุดครับ
คัดที่ว่าหั่น
อ๋อ
อืม อ่ะ ไปดูไปดูอะไรนะวันนี้ซื้อน้ำผึ้งไปเยี่ยม
อืม
ขอบคุณครับ
พี่ยาไปดูไป
ขึ้นไหมผมขึ้นไหม แกแล้วทำไมมันขึ้นน้อยอ่ะ
ก็ยังยังยังอ่ะพี่ยายัง
มันยังติดกั้นอยู่ ใช่ไหม
มันยังมันยังเอาง่ายมันยังแบบ
มันยังติดแดง
คนยังไม่รู้เวลาคนยังยังไม่นี่
เมื่อกี้ คุณกิตนะ จะให้ลูกน้องมาส่ง
อ๋อ
บอกบอก มาธุระเรื่องอบต
นี่นี่นี่พี่ อะไรนะเพจมันยังไม่ปล่อย
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เพจยังไม่ปล่อย เพจยังแบบว่ายังยังดูสถานการณ์อยู่
รีบกลับทำไม รีบกลับทำไม
ปล่อยหน่อยเถอะ ไปดูหมูกระทิงทอดหรือยังวะ
มาแล้วมาแล้วพี่ยาคนลุง
แก้วหมูกระทิงมาทอดหรือยัง หมูกระทิงมาทอดหรือยัง
ครั้งแรกครั้งแรก น้องหมิวบอกครั้งแรก
ไลฟ์ครั้งแรกคนดูเยอะขนาดนี้ก็ดีแล้ว
โอ้ยห้าร้อยกว่าแล้วพี่ยา ห้าร้อยหกสิบกว่าแล้วครับ
เอฟซีมาตลอดเลย เอฟซีฮ่องกงด้วย
ให้พี่เอกขายให้ ทำ
ไลฟ์บ่อยๆแบบพี่เอกค่ะพี่ยา
ให้พี่ตื่นแขกเข้า
อยู่ข้างบนนะใครทำเนี่ย
มาแล้วหมูกระทิง ทำไมไม่สวยอ่ะตั้งยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาแบบเอาแบบให้เหลืองน้อยกว่านี้อันนี้เหลืองไป
อ๋อมีมีสองสูตร
ทำไมไม่ใส่เนี่ยไม่ใส่ใบมะกรูดอ่ะ อย่างละกี่ลูก
มาแล้วครับคุณ คุณด็อกเตอร์มิ้งบอกว่ายอยักษ์หนึ่งเท่ากับสองมาแล้วครับ
กระทิง อันนี้ไม่ว่าบาทเอาแต่นี้เหรอเนี่ยด้วยไหมเอาค่ะคนกันนะ ลูกละห้าบาท ขายดีจัด ขายดีจัดมา
นี่มั้ง
ตัวห้าบาทใหญ่อย่างนี้เหรอพี่ยา
เออเนี่ยแหละ
โอ้
หมู
พี่ยาจริงๆสิบบาทก็ขาย
กระหล่ำเยอะ เฮ้ยแถม
หมูทอด
ได้เนี่ย
กระหล่ำด้วยไหม
กระทิง
อ๋อพี่ยาก็ดูห้าบาทแถมกะลามิ
แถมแถมกระหล่ำไหม
โอ้โหพี่ยาขายเอาอะไรเนี่ย
ทอดมาเลยขายเอามัน
พี่ยาจริงๆรู้สิบบาทยังขายได้เลยนะ
ไม่เอาขายห้าบาท
โอ้มันใหญ่นะพี่ยา
เออพี่ยาชอบขายแบบนี้แหละ
สุดยอดจริงๆพี่ยานี่โอ้โห
ห้าบาท มีที่ไหนมีที่โรงงานพี่ญาคนรุมที่เดียวนะ ลูกละห้าบาทห้าบาทยี่สิบมาแล้ว
อ๋อ พี่ลมดูดิห้าบาท โอ้โหยังใหญ่
เร็วทอดมาครบ ยี่สิบบาทโอ้โหอร่อยด้วยนะจะบอกให้
โอ้โห
อร่อยด้วยนะ เร็วๆทอดนะ ลูกละห้าบาทห้าบาท
มันจะเป็น มันจะกินคล้ายๆทอดมันไหม
คล้ายๆแต่ว่าอันนี้มันมีวุ้นเส้น
เอายี่สิบบาท
อ๋อมีวุ้นเส้นด้วย
ลองชิมหน่อยค่ะ
เอากี่บาทยี่สิบ
เอายี่สิบบาทลองไปชิมไปเดี๋ยวไปที่รถเดี๋ยวอร่อยลองซื้อใหม่
อร่อยอร่อยอร่อยอยู่แล้วพี่ยาทำดูดิ
ขอบคุณค่ะ
สวยงาม
ใส่ถุงนี้ก็ได้ค่ะใส่กระจ้อก็ได้ค่ะ
เอาลืมให้ไหม ห้าบาทอร่อย
แต่กระจอแต่กระจอพี่ยา
ใส่กระจ้อก็ได้ค่ะ
เอาไปห้าบาท
อ่า
จอลูกอะไรลูกยี่ห้าอันนี้ห้าบาท
แม่ไปเทียบเขาอีกพี่ยาพี่ยาไปเทียบกับจอได้ไง
จอลูกยี่ห้านี่ห้าบาท
ปั่นเลยนะพี่ยาปั่นเลยนะเพื่อน
ยี่สิบ
พี่ยาจอนั้นหลานพี่ยานะ
เออช่างมันเถอะ
โอ้ไปปั้นไปไปปั้นนู่น มีเซลมีเซล
มันจะได้ดังไง
อ๋อ
ฟันมันไม่เหลือจากกิน พอแล้วมันบอกมันบอกมันไม่อยากดัง
พอแล้วแก้วพอแล้ว
อ๋อ
แค่นี้ดัง
เดี๋ยวอยากกิน
พี่ยาสวัสดี
พอแล้ว
นี่ทุกวันนี้ผัวใช้ทอดทั้งวัน
อ๋อ
ดังพอแล้ว
ผัวไปไหนไม่รู้ มาเท่าไหร่
เอาไปยิน
เอาเร็วทอดมาไวๆ
เอาเตียงก็ได้อะ
ขึ้นมาเลย
เร็วอันนั้นหมูกระเทียม
อ่า
อันนี้อันนี้หมูกระทิง
หมูกระทิง
อันนี้หมูกระเทียมหมูกระเทียมกับหมูกระเทียมสองอย่าง
กระเทียมกับกระทิงราคาเดียวกันป่ะราคาเดียวกันก็บอกว่าพี่ยาทำไมพี่ยาตั้งชื่อหมูกระทิงรู้ไหม
เพราะ
เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราอันนี้เอาเอาอย่างนี้ก็ได้ อันนั้นหมูกระเทียม เวลาใบตองเผาก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะลูก
โอ้นี่เหลือ
ใส่นี่นะโอ้ยหมูกระเทียมเหมือนเดิมเลย อร่อยเหมือนเดิม
ลูกห้าบาทขายได้ไง
ขายได้ดิพี่ยาไง นี่พี่เอก ลูกใหญ่ด้วย
ลูกห้าบาท
เออ
นุ่มๆเหมือนกัน
ใส่น้ำมันอีก เออช่างให้มันทอดเองขายเอง
อ๋อหมูกระเทียมทอดเหรอคะ
หมูกระเทียมห้าบาทหมูกระทิงห้าบาท
หมูกระเทียมกับหมูกระเทียม
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้หมูกระเทียมกับหมูกระทิงมันแตกต่างกันยังไง
ไอเนี้ยหมูกระเทียมมันเป็นหมูกระเทียมในตำนานใช่ไหมที่พี่ยาสอนใหม่ๆใช่ไหม
ครับ ครับ
พี่ยาก็เลยทำเป็นหมูกระพี่ยาทำหมูกระเทียมใส่พริกแกงลงไป
อ่าฮะ
ใส่ใบมะกรูดลงไป
อ่าฮะ
พี่ยาก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะอันนี้มันหมูกระเทียม อันนี้มันเผ็ดกว่า
อ่า เผ็ดกว่า
มันก็เลยกลายเป็นหมูกระทิง
หมูกระทิง
อ่า มันน่าสนใจตรงที่ว่า คือสินค้าบางตัวเนี่ยถ้าเราเราคิดคิดมาใหม่ๆเนี่ยเราต้องต้องตั้งชื่อมันแปลกๆคน
ไปแล้วดูแล้วนี่แหละ จ่ายไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ถึงจะอยากซื้ออยากกินไง
ตังไปเอา
อันนี้คือชื่อที่มามันมันพี่ยาตั้งเอง
พี่ยาตั้งเอง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปจดลิขสิทธิ์แล้ว
พี่ยาหมูยี่สิบ หมูยี่สิบ
เดี๋ยวจะไปจดลิขสิทธิ์แล้ว
อ๋อ
อันนี้ได้มาจากกั้นขันหมากเมื่อเช้านี้
อ๋อคือไปแต่งใครมาครับ
ตรงคลองแปดเนี่ยจ้ะตรงวัดลำพญา
อ๋อ
มีตังมาเท่านี้เลยพี่ยา
มีตังค์มายี่สิบบาท
มีตังมายี่สิบบาทกั้นประตูเงินประตูทองได้
อ๋อ
ยังอุตส่าห์มาโรงงานพี่ยา
แน่นอนเลย
หมูกระเทียมเอาไปหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยกั้นประตูเงินประตูทอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกั้นใหม่นะ
ห้าบาทห้าบาท
อุ้ยงั้นก็ต้องเสียตังค่าซองอีกนะพี่พรุ่งนี้
ห้าบาท
ใหญ่จ้าห้าบาทจ้าเรื่องใหญ่จ้าห้าบาทจ้า
ห้าบาทขายดีปะล่ะ
โอ้แป๊บเดียว
ห้าบาท
แป๊บเดียวหมดแล้วครับ
อันนี้สี่สิบ
มาไปทำเนี่ย
คุณปรารถนาบอกว่าพี่เอเคทับเลยครับของพี่เอสี่ลูกห้าบาท เออไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไง
หมดแล้ว
นี่เดี๋ยวรอก่อน
แป๊บเดียวขึ้นมาจ้ะ
เฮ้ยทอดคนกันได้คนกันได้ทอดไปเลย
อ้าวหมดแล้ว
หมูกระทิงหมด
โอ้ทิ้งหมด
ไปเอามาใหม่ไปเอามาอีก
เขาบอกให้
ไปไปไปเอามา
ทานแล้วค่ะอร่อยมากค่ะ
ระวังสะดุดแก๊สนะมึงอ่ะ มันวางดูมันวางแม่เดี๋ยวมันสะดุดล้ม
เอาวางไว้จริง
เออ แต่พี่ยาวถังแก๊สมาไว้ใต้โต๊ะนะแม่
พี่ยาจะไลฟ์น้ำพริกอีกเมื่อไหร่คะ
หาน้ำพริกเหรอ
ของหนูหมดแล้วอยากสั่งเพิ่มค่ะ
เอาน้ำพริกสามปุกร้อยไปกอไก่หนึ่งร้อยไป ไอ้เหมียว น้ำพริกสามปุกร้อยให้ลูกค้าหน่อยไป
แต่ตอนแรกพี่ยาบอกว่าจะเอาลำไยอย่างเดียวไง
แต่ลำไยอย่างเดียวก็ลูกค้าอยากได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคลูกค้าอยากได้ลูกค้าอยากได้
พี่ยาละขัดที่ไหนล่ะ
อืม
ยายมาช่วยแล้ว
พี่ยาเป็นคนไม่ขัดคน ใครอยากได้น้ำพริกสามปุกร้อยพิมพ์ว่ากอไก่หนึ่งร้อยไปจบจบ
น้องหมิวกอไก่หนึ่งร้อย
เออจะได้จบจบไป จะได้จบจบหาแม่แม่ขายด้วยนะไปแล้วนะ คนไหนอยากกินหมูกระเทียมหมูกระทิงลูกละห้าบาท เอาสองลูก
พี่เกดรอ
เดี๋ยวรอสองลูก ขายดี
มา
แม่มันทอดเองขายเองอย่างเงี้ยแหละดี สมน้ำหน้ามัน แม่ขอให้มันทำเองนะ เอาไปรอรอคิวรอคิวใกล้จะสุกแล้วไป
อยู่ไหนคนก็ลงเพื่อนขายอะไรคนก็ลงทุกอย่าง
มาแม่ไหนบอกให้เผาแก๊สไงขาที่ไง
ไม่มีใครมาบอก
ไป โอ้ย
หนูว่าอยู่ถามพี่หมิวพี่หมิวให้หนูช่วยไหมพี่หมิวบอกว่า
ไปตอบแก๊สเร็วๆเลยแล้วก็ให้ยายผาปิ้ง
มานี่นะ
ขายเลยยายผา
อยากได้ปลาหวานแบบงาแบบไม่ทอดจ้า
ไปเร็วๆยายผาทำให้หมด
ขอเค้กด้วยค่ะ เริ่มเริ่มไม่ใช่ลำไยอย่างเดียวละ
เฮ้ย
พี่ยา
มีคนเอาแล้ว
ขอเค้กด้วยค่ะ
มีคนเหมาแล้วเนี่ย
เหมาไหนครับ
เนี่ยมีคนอ่า
หมูเหรอ
มีคนเซ้งต่อแล้ว
เซ็งเอาหมายความว่ามาย่างหมูเอง
เออ
อ๋อใครครับ
ไอปอนไง
กะแล้ว
จะเอาหมดทุกอย่างในโรงงานเนี่ย
อ๋อ
ซื้อเตาต่อแล้วก็รับรับรับปิ้งเองอะไรเองให้ไปเลย
อ๋อ
ให้ปอนไปเลย
อยากได้หมึกกระตอยกับหมูแผ่นครับ
หมึกกระตอย
อ๋อบอกว่าไม่แย่งเดียวแล้วนะพี่ยา
ถ้าอยากได้หมูแผ่นให้พิมพ์ว่านอนหนูสองสองห้าโลนึง นี่ไงหมูแผ่นแบบนี้ไง
แล้วลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลำไยลำไยอย่างเดียวไม่มีจริง
ไม่มีไม่มีจริง
ไม่มีจริงในโลกลำไยอย่างเดียว
อันนี้หมูแผ่นลูกค้าไปทอดขายนะกำไรดีมาก
ครับ
แก้มึงบอกที่มึงได้กำไรวันเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเนี่ยมึงทอดหมูแผ่นมึงได้กำไรวันอะไรมึงพูดไปเลย
แล้วแต่
นี่วันหนึ่งถ้าร้อยโลก็ได้หมื่นกว่าบาท ตัวมันอะ
ทำอะไรได้
กำไรวันวันละหมื่นกว่าบาท
โอ้ยอด
เออ ค่าที่เคยจ่ายสักบาทไหมไม่เคย
อ่าโดนอีกแล้ว เหมือนกับพี่ป่องเลย
เคย ทวงไปก็ไม่ให้ทำมึนทำมึน
เอ่อแก้วแก้ว
อ่า
อย่าวนเป็นลูกชิ้นเด้อ
เน่เน่
เร็วพี่
เออ
เน่เน่
อย่าวนเป็นลูกชิ้นเด้อ
วันไหนทอดได้ห้าสิบโลก็ได้กำไรห้าพันกว่าบาทใช่ไหม
นะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ทอดได้ร้อยกว่าโลมันก็ได้กำไรวันละหมื่นกว่าบาท
ครับ
อ่า คนไหนอยากได้หมูแผ่นไปทอดขายก็รหัสนอหนูสองสองห้า
อืม อ๋อแก๊สมาส่งแก๊สมาส่ง
แล้วก็ วันไหนอยากรับไอเนี่ยไปขายนี่
ไส้กรอก
ไส้กรอกสอนฟรี อันนี้ขายได้วันละกิโล
ห้าสิบโลจ้า
ห้าสิบโลกำไรวันละไหร่
สั่งของไปได้ของไม่ครบทักแชทไม่อ่านไม่ตอบรบกวนช่วยตอบหน่อยแชทหน่อยค่ะ
กำไรวันละสองพันห้า พี่เอก
ทักเพจไม่เลยครับทักเพจนี้เลย
กำไรวันละสองพันห้านะ
ร้านเนี้ยกำไรวันละสองพันห้า อ่า
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล เป็นลูกน้องพี่ยาได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยห้าสิบพี่ยาจ้างนะ แต่ว่าบอกว่าให้ไปขายเองเลย
ไม่เอา
ให้ไปขายเองไล่ออกให้ไปขายเอง
ไม่เอาจะอยู่
ไม่เอา
ไม่ยอม
ยอมเป็นลูกจ้างดีกว่า
ใช่
ไม่ไป ไม่ไป
พี่ยา
กี่คนแล้ว
เดี๋ยวก็เหมือนกับพี่หน่อยอีก
โอ้ยไม่มาไม่มา
เออ พี่ยาพูดแล้ว
พี่ยาเน้นนี่ผมนึกออกเลย
ไอ้ไอ้เราแค่คิดไม่กล้าพูด
ไม่ไม่ไม่ไปหรอกรักเจ๊
อาทิตย์เดียวเอง
ไปอยู่เกาหลีเลย
ทุกวันนี้เป็นไงพี่ยาทักมาหาพี่ยาไหม ยังยังยังรักอยู่
เปรี้ยวไหมเนี่ย กำลังดีจะมาอีกแล้ว
กลับกลับมาอีกแล้ว
จะกลับมาอีกแล้ว
อืม
คิดถึงพี่ยาไงจะกลับมา
เจ๊รักเจ๊
กลับมาโดนเจ๊เผาแน่รับรอง
เปล่าหรอก บัตรวีซ่าหมดอายุ
อ๋อ
ผมจะท่องเที่ยวใช่
นี่พอวีซ่าหมดอายุ
เจ๊มาด้วย
เจ๊สบายดีไหม
เออ
หมูทอดราคาเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบห้า
อีตอนไปนะ อีตอนไปใช่เจ๊บอกว่าอย่าไปเลย
เออ
เป็นผีน้อยอ่ะมันไม่ดีหรอกอย่าไปเลยมาอยู่กับเจ๊แหละไป ยังไงก็ไป
เขาอยากเรียนรู้นิดนึงว่าเกาหลีเป็นยังไง
อยากลองอยากลอง
พอไปแล้วผีวีซ่าหมดแล้ว
เพื่อเจอโอปะ พี่อยากจะได้ไหมมะม่วงกับหนังไก่ครับ
โอ้ยหนังไก่หนังไก่
เออ
น้ำพริกหนังไก่เหรออยากได้
โอ้น้ำพริกหนังไก่ก็
ไม่มีมีหรอ
มี
ไม่มีตามใจแม่หรอ
ตามใจแม่น้ำพริก